ผมมีความเชื่อมาตลอดครับว่า ประสบการณ์ มีค่ามากกว่าทรัพย์สินหรือเงินทอง เพราะฉะนั้นเราทุกคนจึงควรออกตามหามัน ซึ่งนั่นทำให้ผมมีความคิดที่จะออกเดินทาง ลองนั่งรถไฟเป็นครั้งแรกในชีวิต และอีกอย่างหนึ่งนั่นคือการ trekking โดยการแบกกระเป๋าด้วยตัวเอง และนั่นนะครับก็ทำให้ผมต้องออกเดินทางไปที่อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาล เพราะที่นี่เป็นอุทยานแห่งชาติเพียงแห่งเดียวในประเทศไทย ที่มีสถานีรถไฟจอดกลางอุทยาน และนอกจากนี้ยังมีเส้นทางเดินป่าศึกษาธรรมชาติ ที่เหมาะสำหรับมือใหม่ที่อยากจะเริ่ม trekking เป็นครั้งแรกอีกด้วย
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับผมอยู่ที่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์หรือชื่อว่า
สถานีรถไฟกลางบางซื่อครับ
ซึ่งเรากำลังเดินทางไปที่อุทยานแห่งชาติขุนตาล ซึ่งเป็นพรมแดนนะครับคาบเกี่ยวกันระหว่าง
ลำปางกับลำพูนเป็นเส้นแบ่งระหว่างลำปางกับลำพูน
และนี่จะเป็นการนั่งรถไฟครั้งแรกนะของผมนะครูปั๊มเคยนั่งกี่ครั้งแล้ว
ผมหลายต่อหลายครั้งมาก ครั้งนี้ครั้งที่สามแล้ว
โอเคงั้นคุณต้องดูแลผมนะ
ผมจะรับน้องใหม่
<laughs> โอเคตอนนี้เวลาสามทุ่มครึ่งนะเดี๋ยวรอ
ชั่วโมงหนึ่งรถออกรอสี่ทุ่มครึ่ง
ชั่วโมง แล้วรถไฟเนี่ยเราเป็นรถไฟชั้นสองเหรอ
ชั้นสองเป็นตู้นอนชั้นสอง
แล้วเราจะถึงนู่นกี่โมง
มันจะสิบสิบเอ็ดโมงกว่าๆประมาณนี้
โอเค ไม่ว่ากันนะ สิบเอ็ดโมง เดี๋ยวเจอกัน ขุนตาล สวยแล้วครับ จองผิดวัน จองตั๋วผิดวัน เดี๋ยวไปจองพรุ่งนี้ ตอนนี้ตั๋วชั้นสองเต็มแล้วครับเหลือแค่ ชั้นสามรถไฟ แบบพัดลม
อะไรวะเราจองวันนั้นเหี้ยมาได้ไงวะ
อืมดูตั๋วนี่ เห็นไหม เห็นไหมวันที่สาม เอ่อเห็นตั๋ววันที่สามครับตรงนี้ แต่วันนี้วันที่สอง โอเค
หลายต่อหลายครั้งมาก
จองพรุ่งนี้ โอ้โห จากจะนั่งชั้นสองนะครับตอนนี้ไปนั่งชั้นสาม โอเค เดินขึ้นแล้ว
จากตู้นอน สู่ตู้พัดลม
ไปว่ากัน ยังไงต้องไปได้ ฮะ
นี่แหละการผจญภัย
โอ้โหไอ้ปั๊ม เล่นกูงี้เลยเหรอ เล่นกูงี้เลยเหรอ
อันที่สามอันนี้
ปั๊มคันที่ห้าปั๊ม
อ๋อเออคันที่ห้าเว้ย
เฮ้ย
ดูผิด เราชั้นสาม
ฮะ
ชั้นสาม
เออ
เอ๊ะแซววันนี้ดูผิดเฉย
และแล้วนะครับการขึ้นรถไฟครั้งแรกในชีวิตของผมก็ได้เริ่มขึ้น แม้จะผิดแผนจากที่จะได้นั่งรถไฟชั้นสองตู้นอน กลายเป็นรถไฟชั้นสามนั่งตลอดทาง แต่คิดอีกทีมันก็ดีเหมือนกัน ที่เราจะได้เห็นชีวิตของผู้คนบนรถไฟชั้นสาม หลังจากรถไฟออกมาไม่นาน ไอ้ปั๊มก็ได้หลับ ซึ่งต่างจากผมที่พยายามหลับเท่าไหร่ก็นอนไม่หลับ ได้แต่มองออกไปที่หน้าต่าง ทำให้ความคิดโพยพุ่งเรื่องต่างๆ เข้ามาในหัวของผม และกว่าที่ผมจะหลับได้ ก็เกือบเช้า
อรุณสวัสดิ์ครับผม เช้าแล้ว ตอนนี้เวลาประมาณเจ็ดโมง เหลืออีกกี่ชั่วโมงเนี่ย สาม สามชั่วโมงครึ่งเนาะ ก็จะถึงที่ ตาล สิบสามชั่วโมงครับไหมครับคุณ คือหลับไหม
หลับตื่น ครึ่งชั่วโมงตื่นชั่วโมงหนึ่งตื่น ไม่หลับยาวเลย แล้วคุณเดินผ่านอันหนึ่ง
ตอนนี้นะครับถึงแล้ว สถานีรถไฟขุนตาลนะ เรามาวันธรรมดาเนี่ยคนเงียบมาก น่าจะมีแค่เราสองคนแหละคืนนี้ทั้งอุทยาน
เหมา
และตรงสถานีรถไฟขุนตาลเนี่ยนะครับ จะมีอุโมงค์รถไฟขุนตาล ซึ่งเป็นอุโมงค์ที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับสำหรับรถไฟสายเหนือทุกขบวน ที่จะแล่นผ่านระหว่างกรุงเทพเชียงใหม่ หรือเชียงใหม่กรุงเทพ อุโมงค์ขุนตาลแห่งนี้เคยเป็นอุโมงค์รถไฟที่ยาวที่สุดในประเทศไทย ซึ่งมีความยาวถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสอง เมตร โดยเริ่มก่อสร้างขึ้นในปี พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบ ในสมัยของรัชกาลที่ห้า โดยมีวิศวกรชาวเยอรมันนั่นก็คือ เอมิน ไฮเซนโฮเฟอร์ เป็นผู้ควบคุมการก่อสร้าง โดยบริเวณอุโมงค์นี้นะครับ จะมีอนุสรณ์ที่บรรจุอัฐิของนายเอมินอยู่ เพื่อเป็นเกียรติให้แก่เขา อุโมงค์ขุนตาลใช้เวลาก่อสร้างกว่าจะเสร็จสมบูรณ์ก็ประมาณ สิบเอ็ด ปี ซึ่งตอนก่อสร้างเนี่ยนะครับ ใช้วิธีการขุดภูเขาทั้งสองด้านเข้ามาชนกัน โดยใช้แรงงานคนทั้งสิ้น ส่วนงบประมาณในการก่อสร้างประมาณ หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่น บาท นับว่าเป็นเงินมหาศาลเมื่อเทียบกับค่าเงินสมัยนั้น และนอกจากนี้นะครับ นายเอมินวิศวกรชาวเยอรมัน ยังได้บันทึกเรื่องราวของการขุดอุโมงค์รถไฟแห่งนี้ ไว้ในหนังสือ German Real Life Man in Siam ไว้ว่าคนงานเป็นไข้มาลาเรียล้มตายเป็นจำนวนมาก และยังมีเหตุการณ์ที่คนงานถูกเสือฆ่าไปกินอีกด้วย ด้วยความยากลำบากในการก่อสร้างอุโมงค์รถไฟแห่งนี้ นั่นทำให้อุโมงค์แห่งนี้เป็นอุโมงค์รถไฟที่เลื่องชื่อที่สุดในประเทศไทย
โอเคนะครับ แล้วตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไปที่ ที่ทำการอุทยานใช่ไหม
ใช่
อยู่นี่เลย นี่ตรงนี้ที่ทำการอุทยานตรงนี้ นี่เดินขึ้นไปนี้ ประมาณกี่กิโลเนี่ยปั๊ม
หนึ่งจุดสาม
หนึ่งจุดสามกิโล เพื่อไปที่ทำการอุทยานข้างหลังนี่ ไป วันนี้น่าจะเดินถึงหลายโลนะวันนี้ <laughs> ลองดู ไป ไปรุ่น พร้อม
และแล้วนะครับการ trekking ครั้งแรกของผมก็มาถึง ซึ่งดูเหมือนว่าทุกอย่างมันจะไม่ง่ายอย่างที่เราคิด ทั้งกระเป๋าที่หนัก แสงแดดของเวลาเที่ยงตรงที่ร้อนระอุ และร่างกายที่อ่อนเพลียจากการนั่งรถไฟชั้นสามมาทั้งคืน แต่ก็ยังดีที่ได้เห็นธรรมชาติระหว่างทางที่จะไปที่ทำการอุทยาน ตลอดระยะทางกว่า หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร
โคตรแย่เลย ไม่ได้ซ้อมมา ไม่เคยแบกเป้ด้วย นี่ผ่านมาแค่กิโลกับสองร้อยเมตร
โลโลสองร้อย
โอ้โห พักก่อน
ยังไง
หมดสภาพเลย
<laughs> นี่ไม่ถึงที่ทำการอุทยานเลยนะ
เออกิโลกว่าก็จะตายแล้วพักก่อนพักก่อนเดินให้พักเลย
อีกเจ็ดโลไหวปะเนี่ย
อ่ะไหว
ผมใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาที ก็เดินมาถึงที่ทำการอุทยาน และได้พบกับพี่เจ้าหน้าที่
ท้ายที่น้องกี้จะซื้ออาหารซื้อน้ำ
ที่คอยแนะนำผม
เพราะว่าเลยจากร้านนี้ไปแล้วเนี่ย
ก่อนที่ผมจะต้องเดินทางต่ออีกประมาณ
ไปถึงตรงเนี้ยค่ะยอสองเนี่ย
สองกิโล เพื่อไปยังยอหนึ่ง
เอ่อมันจะไม่มีอะไรค่ะ
โอเคนะ ตอนนี้ก็ออกจากที่พี่เขาบอกเรียบร้อยแล้วนะ ต้องตื่นตีสามครึ่งเพื่อจะดูพระอาทิตย์ ไปที่จุดสูงสุดของดอยขุนตาลก็คือยอสี่ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่เนี่ยมั้ม
เที่ยงสิบเจ็ด
โอเคเราต้องไปนอนที่ยอสองไม่รู้ใช้เวลาเท่าไหร่เหมือนกัน เดี๋ยวลองดู ร้อนนะตอนมาตอนนี้มันเที่ยงฮะ
ใช่
แล้วเราก็
ร้อน
แล้วด้วยความที่เรานั่งรถไฟแบบว่า
ชั้นสามไม่มีไม่ได้ตู้นอนอ่ะ
เมื่อคืนนอนไม่หลับเลย
เราตื่นเราตื่นอยู่งั้นอ่ะ
ร่างกายไม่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 ฟิตอะ แต่ว่าเขาบอกว่า นี่คือทาง trekking ที่ เหมาะสำหรับมือใหม่นะ แต่ว่า ก็แย่
ไปไปไป
ไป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 
ไปไปนำไปนำไป
มีพวกน้ำแล้วครับตอนนี้
เอาจริงๆ ระหว่างทางที่ไปยอหนึ่ง ผมเริ่มรู้สึกท้อ แต่ก็พยายามที่จะเดินต่อไป ทีละก้าว ทีละก้าว แล้วทิ้งเรื่องราวอื่นๆออกจากหัวให้หมด ณ เวลานั้น ผมคิดว่ามันเป็นวิธีเดียว ที่จะทำให้ผมหายเหนื่อยได้
เมื่อกี้ถามเจ้าที่เมื่อกี้นี้บอกว่ายอหนึ่งนะ
ครึ่งโล
อีกครึ่งโล ตอนนี้จุดมุ่งหมายแรกของเราไปยอหนึ่งให้ได้ก่อน และจากยอหนึ่งไปยอสองนี่เท่าไหร่
โลครึ่ง
โลครึ่งโอเค คืนนี้พักที่ยอสอง ไป โอเคนะครับ ข้างหลังผมนั่นคือ ตอนนี้เท่ากับเราอยู่ ยอหนึ่งแล้ว เดี๋ยวขึ้นไปอีกกิโลครึ่งจะถึงยอสอง ตรงนี้มีที่ชมวิวสวยเดี๋ยวไปดูไป
ผมเริ่มออกเดินทางจากยอหนึ่งเพื่อจะไปยังยอสองซึ่งเป็นที่พักสำหรับผมในค่ำคืนนี้ อ๋อ ผมลืมบอกไปว่าคำว่ายอนั้นย่อมาจากคำว่ายุทธศาสตร์ เนื่องจากในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ดอยขุนตาลแห่งนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญทางการทหารสำหรับมองข้าศึกนั่นเอง ส่วนเส้นทางจากยอหนึ่งไปยังยอสองนั้น มีระยะทางกว่า หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร และแน่นอนสำหรับมือใหม่อย่างพวกเรา มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่ก็รู้สึกว่าร่างกายมันเริ่มได้ปรับตัว ทั้งระบบการหายใจที่เหมือนจะรู้จักจังหวะมากยิ่งขึ้น มันทำให้ไม่เหนื่อยเหมือนตอนที่เราเริ่มเดินแรกๆ ประกอบกับมีเจ้าถิ่นสองตัว ที่เปรียบเสมือนไกด์นำทางให้พวกเรา
โอเคนะครับถึงแล้ว จุดยุทธศาสตร์ที่สองหรือว่ายอสองนะครับ ตอนนี้ก็เวลาสามโมงครึ่ง เดี๋ยวจะขึ้นไปที่กลางเต็นท์อีกประมาณอีก ห้าสิบเมตรหรือห้าร้อยเมตรไม่รู้ โอเค
หลังจากถึงจุดกางเต็นท์บริเวณยอสองแล้ว ด้วยฝนที่ตั้งเค้ามา ทำให้พวกเราต้องรีบกางเต็นท์อย่างเร่งด่วน แต่โชคยังดี ที่เสร็จทันก่อนที่สายฝนจะโปรยปรายลงมา หลังจากที่สายฝนได้หยุด ท้องฟ้าก็เริ่มมืดลง ขณะนั้นความรู้สึกของผม ได้เปลี่ยนจากการ trekking ครั้งแรกในชีวิต กลายเป็นความต้องการที่จะพิชิตยอดเขาแห่งนี้ให้ได้
พรุ่งนี้เราจะไปพิชิตยอดดอยขุนตาล
อืม
ตื่นกี่โมง
ตีสี่
ตีสี่ เจอกัน ไปละ นอน
ตีสามห้าสิบแล้วครับ Morning ทุกคน ไปพิชิตขุนตาลกัน
เอาจริงๆนะครับ ทีแรกผมก็แอบหวั่น หากจะต้องเดินป่ากันแค่สองคนพี่น้อง ในตอนที่มีแสงเดือนกับแสงจากไฟฉาย ที่ส่องนำทางตลอดระยะทางกว่า สี่ กิโลเมตร เพื่อจะเดินไปพิชิตยอดดอยขุนตาล แต่เมื่อวานได้มีนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งที่เดินขึ้นมายังยอสองก่อนหน้าผมแล้วสามคน ผมก็เลยนัดกับพวกพี่ๆว่า เดี๋ยวตอนเช้าเราจะเดินไปยังยอสี่เพื่อพิชิตยอดดอยขุนตาลพร้อมๆกัน
ทางมืดครับแล้วก็ ชื้นๆนิดนึงเมื่อคืนมีฝนตก ถ้าเกิดมาคนเดียวเจ้าที่ไม่ขึ้นนะ
ใช่
มันมืดใช่
มืดแล้วก็ มาเดินป่าไง
เอออันตรายเหมือนกันนะเขาบอกดีประมาณหลายคน ไป ตอนนี้เวลา ตีสี่ ยี่สิบนาที ออกสายหน่อยไม่เป็นไร ไป
ส่วนระยะทางจากยอสองไปยังยอสามนั้น ระยะทางประมาณ สามจุดสอง กิโลเมตร และด้วยความที่เราสองคนเป็นมือใหม่ที่เดินช้า ก็เลยเกรงใจพี่ๆนักท่องเที่ยว เลยบอกให้พี่ๆเขาเดินล่วงหน้าไปก่อนเลย
และแล้วก็ถึงแล้วครับ ยอสาม
หลังจากที่ผมพักดื่มน้ำที่ยอสาม ก็ถึงเวลาที่ผมจะต้องเดินต่อไปยังยอสี่ หรือจุดสูงสุดของยอดดอยขุนตาลนั่นเอง
เดินต่อนะครับ
ซึ่งมีระยะทางกว่าอีกหนึ่งกิโลเมตร
ดอยยอสี่ ประมาณพัน
ผมก็จะพิชิตยอดดอยขุนตาลได้สำเร็จ
พันเมตรก็ประมาณกิโลนึง
ส่วนเส้นทางที่ผมจะเดินไปยังยอสี่ ผมเริ่มรู้สึกว่า ทางเริ่มชันขึ้น มีสายลมเย็นคอยพัดผ่าน ท้องฟ้า ก็เริ่มสาง
ลมเย็นมาก ยังไม่ถึงเลย ไกลยัง ดูฝั่งนู้นนะครับ ดูบรรยากาศเริ่มเช้าแล้ว รอก่อนคุณตาล
นิดเดียวถึงแล้ว
ว้าว ตอนนี้นะครับเราอยู่สองจังหวัดพอดี ฝั่งนี้จะเป็น ลำปางฝั่งนี้เป็นลำปูน ตอนนี้ครับใกล้ถึงเต็มที่แล้ว เดี๋ยวประมาณห้าสิบเมตร แล้วแล้วพวกเราก็ ถึงแล้ว ดอยขุนตาลโอ้โห โอ้ ถึงแล้วครับยอซี
และแล้วผมก็เดินมาถึงยอสี่ ซึ่งนั่นเท่ากับว่าเราได้พิชิตยอดดอยขุนตาลแห่งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ถึงแล้ว ดอยขุนตาล
แม้ว่าด้วยสภาพอากาศจะทำให้เราไม่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นก็ตาม แต่ยังไงก็ขอบอกว่า วิวข้างบนนี้ก็ยังสวยอยู่ดี ผมต้องขอบคุณน้องชายของผม ไอ้ปั๊ม น้องชายสุดที่รัก และพี่ๆนักท่องเที่ยว ที่ร่วมเดินทางผ่าความมืดมาเป็นเพื่อนกัน และที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ เจ้าถิ่นสีขาสองตัวนี้ที่คอยนำทางให้เรา จนสามารถพิชิตยอดดอยขุนตาลแห่งนี้ได้
โอเคครับ ตอนนี้ เราอยู่ที่ จุดสูงสุด บนยอดดอยขุนตาลแล้ว
จากนั้นก็ถึงเวลาที่เราต้องกลับและจากลายอดดอยขุนตาลแห่งนี้ การมาที่นี่ ถือเป็นประสบการณ์ที่มันคุ้มค่าจริงๆ ทั้งการที่ได้นั่งรถไฟเป็นครั้งแรกในชีวิต การทักกิ้งและแบกกระเป๋าด้วยตัวเองเป็นครั้งแรก ได้พิชิตยอดดอยขุนตาล ได้เห็นธรรมชาติที่สวยงาม สิ่งเหล่านี้ ล้วนเป็นประสบการณ์ที่มันมีค่าจริงๆ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชม และพบกันใหม่ สวัสดีครับ